แล้วค่ะเทลงไปเลยค่ะแม่ผัดผักรวมมิตรมีเห็ดมีเยอะเลยมีหลายอย่างนะ ก็ผัดผักทั่วไปนะคะ นะผัดผักทั่วไปที่เราผัดกันนะนะรวมมิตรกันค่ะ ผักอย่างเดียวนะวันนี้นะ diet ค่ะ diet diet ลดความอ้วน ฮ่าฮ่าฮ่า ตามด้วยซอสหอยนางรมผงชูรสแล้วก็ซอสหอยนางรมใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่นะก็ผัดผักทั่วไปนะคะ นะ เนี่ย เดี๋ยวแม่มาทำคลิปให้ดูเนาะก็ผัดผักกันทั่วไปนะคะตามทุกบ้านที่ทำเป็นกันนะ แต่แม่สัญญาตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่าจะทำคลิปวิดีโอให้ถึงสิบคลิป ก่อนจะปีใหม่นี้แม่ทำสัญญาตั้งเป้าตัวเองไว้แม่ก็เลยผัดผักทำอะไรไปทั่วไปของชีวิตของแม่นะคะ ก็เลยทำไป ให้ครบสิบคลิปเกินสิบคลิปก็ยิ่งดีแต่แม่ตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันค่ะหน้าตาจะเป็นอย่างไรผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะน่าทานขนาดไหนผัดผักแม่รัฐค่ะ
ผัดผักแม่รัฐค่ะผักผักผัดผักเอ้ยแม่ก็พูดผิด ผักผัดรวมมิตรมีแครอทมีต้นหอมยักษ์ญี่ปุ่นมีหอมหัวใหญ่ แล้วก็ หน่อไม้ฝรั่ง เนาะก็ประมาณสามสี่อย่างห้าอย่าง นี่แหละ ผัดผักอย่างเดียวนะคะ นะวันนี้ป๊าป๊าบอกไดเอทไม่เอาหมูไม่เอาไก่ไม่เอาเนื้อค่ะ นางบอกตอนนี้เก้าสิบสามกิโลแล้วค่ะ <laughs> อ่า โอเคค่ะก็มีแค่นี้ค่ะมีผัดผักแล้วก็เดี๋ยวจะทำข้าวผัดให้น้องนะคะ โอเคค่ะสวัสดีที่สวัสดีที่รับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะข้าวผัดวันนี้แม่ไม่ได้ใส่หมูใส่อะไรไม่ใส่ไข่แม่จังบอกเอาไข่อย่างเดียววันนี้นะคะ ข้าวผัดลูกรักค่ะแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปตักเสิร์ฟทำให้น่ารักน่ารักให้น้องทานนะคะ